สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้พี่Sriก็พาเพื่อนๆมาชมกระเจี๊ยบนะคะ วันนี้มีกระเจี๊ยบแดงนะคะ กระเจี๊ยบแดงก้านเขาเป็นสีแดงนะคะ ก้านเป็นสีแดง ดอกเป็นสีชมพูเรื่อยๆเพื่อนๆ แล้วก็ผลของเขาเป็นสีแดงนะคะ ต้มกินอร่อยนะคะ หรือกระเจี๊ยบเปรี้ยวนะคะ กระเจี๊ยบแดง นี่นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆสวยงามก็คือดอกเขานะคะ แล้วก็ก้านสีแดงนะคะ ใบสีเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเปรี้ยวนะคะ หรือกระเจี๊ยบแดงนะคะ เป็นพืชสมุนไพรที่เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ สูงประมาณ สามถึงหก ศอกนะคะ ลำต้นและกิ่งก้านมีสีม่วงนะคะ สีม่วงอมแดงเพื่อนๆ ใบนะคะ มีหลายแฉกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แฉกเพื่อนๆ ห้าหก แฉกนะคะ อันนี้เกิดมาเป็นพุ่มเล็กๆนะคะ พุ่มเล็กๆ อีกสักหน่อยก็จะออกดอกนะคะ เพื่อนต้นสูงนะคะ ต้นสูงแล้วก็ ออกดอกนะคะ ออกดอกแล้วก็ออกผลเพื่อนๆ แล้วก็ใบเขาก็ร่วงไปนะคะ ตรงนี้คือ ถนนนะคะเพื่อนๆถนนข้างๆบ้านของเรานะคะ มีต้นกระเจี๊ยบแดงหนึ่งต้นเพื่อนๆ แล้วก็ขึ้นมาเมื่อสองปีก่อนนะคะ สองปีก่อนก็มีหนึ่งต้นขึ้นตรงนี้ แล้วก็อีกปีที่แล้วนะคะ ก็หนึ่งต้นขึ้นตรงนี้เพื่อนๆ แล้วก็มีคนเก็บผลของเขานะคะ ไปต้มนะคะ ต้มน้ำกระเจี๊ยบเพื่อนๆ อร่อยดีเปรี้ยวดีนะคะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ต้มแล้วก็เก็บใส่ขวดไว้นะคะ เป็นสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ของเขาสรรพคุณมากมายนะคะ ยอดของเขาก็สามารถเอาไปต้มใส่อาอาหารได้นะคะเพื่อนๆ สรรพคุณนะคะ ประโยชน์และก็สรรพคุณกระเจี๊ยบแดงนะคะ มีสรรพคุณหลากหลายนะคะ เช่นลดความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ลดไขมันในเลือด แล้วก็ช่วยบำรุงโลหิต แล้วก็มีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะคะ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์อื่นๆ เช่น ช่วยลดน้ำหนักนะคะ เพื่อนๆช่วยระบบย่อยอาหาร แล้วก็แก้ไอนะคะ ต้มน้ำดื่มนะคะ เพื่อนๆต้มน้ำนะ ต้มน้ำแล้วก็น้ำก็จะเป็นแดงๆเพื่อนๆ ก็มีขายนะคะ มีขายเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยเพื่อนๆใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือนะคะ หวานๆนะคะ หวานๆเปรี้ยวๆนะคะ สรรพคุณหลักนะคะ ลดความดันโลหิต แล้วก็ลดไขมันในเลือด ช่วยลดระดับความดันโลหิต แล้วก็ไขมันในเส้นเลือด ป้องกันการจับตัวของไขมันนะคะ กระเจี๊ยบแดงเพื่อนๆ ขับปัสสาวะนะคะ ช่วยให้ปัสสาวะสะดวกขึ้น แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาทางเดินปัสสาวะอักเสบนะคะ บำรุงโลหิตนะคะ ช่วยบำรุงโลหิต แล้วก็อาจช่วยแก้อาการอ่อนเพลียได้เพื่อนๆ สรรพคุณอื่นๆนะคะ ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ลดไขมันสะสมนะคะ ช่วยระบบย่อยอาหาร ช่วยขับเมือก มันในลำไส้นะคะเพื่อนๆ แก้เจ็บคอ แก้ไอ ช่วยลดอาการไอ แล้วก็ขับเสมหะนะคะ แก้อ่อนเพลียและกระหายน้ำนะคะ ดื่มน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ชุ่มคอ ชุ่มฉ่ำนะคะ ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ทำให้สดชื่น แล้วก็แก้กระหายน้ำนะคะ ลดอุณหภูมิในร่างกาย มีรสช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายนะคะ ช่วยในเรื่องเบาหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มีข้อควรระวังนะคะ มีประโยชน์ก็มีข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เพื่อเป็นส่วนเสริมในการรักษาโรคประจำตัวนะคะ ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานานเกินไป เพราะอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ของกระเจี๊ยบนะคะ เจ็ดประโยชน์นะคะ สูตรว้าวกระน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ที่คุณต้องอยากลองนะคะ ลดความดันนะคะ กระเจี๊ยบแดงมีสรรพคุณลดไขมันในเลือดนะคะเพื่อนๆลดความดันโลหิตสูงเพื่อนๆอย่ากินเยอะนะคะเพื่อนๆอย่ากินมากนะคะ มีรสเปรี้ยวนะอาจจะทำให้ ท้อง ท้องเดินเพื่อนๆ กระเจี๊ยบแดงมีประโยชน์ในการลดไขมันนะคะ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต บำรุงร่างกาย ช่วยย่อยอาหารนะคะ และก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ อย่างไรก็ตามการบริโภคมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการท้องเสียนะคะ และก็อาจมีผลกระทบต่ออสุจิ และผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตนะคะ สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรควรระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ เพราะมีรสเปรี้ยวมากๆนะคะ เขาลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ กินก็อย่ากินเยอะเนาะ บำรุงร่างกายมีวิตามินซีสูงนะคะ ช่วยบำรุงธาตุนะคะ บำรุงกำลังแล้วก็แก้อ่อนเพลียนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีสารแอนโทไซยานินนะคะ แล้วก็โพลีฟีนอลนะคะ โพลีฟีนอลนะคะ สูงนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ เพื่อนๆลดน้ำหนัก ลดความอ้วนนะคะ พูดง่ายๆ ลดไขมันนะคะ มีไขมันเยอะก็ ทำให้อ้วนนะคะ แก้กระหายน้ำนะคะ เพราะมีกรดซิตริกนะคะ ช่วยแก้กระหายน้ำ และทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะ เพื่อนๆโทษนะคะ ท้องเสียมีฤทธิ์เป็นยาระบายนะคะ หากดื่มในปริมาณมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียได้นะคะ มีผลต่ออสุจินะคะ การบริโภคในปริมาณมาก หรือติดต่อกันนานเกินไปอาจส่งผลต่อการสร้างและก็ จำนวนนะคะ จำนวนอสุจินะคะ ข้อควรระวังนะคะเพื่อนๆผู้ป่วยโรคไตนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มในปริมาณเข้มข้นนะคะ หรือติดต่อกันนานนะคะ สตรีมีครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยงการบริโภคในปริมาณมาก หรือติดต่อกันนาน เพราะอาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของทารกได้ค่ะ แล้วก็ปัสสาวะบ่อยนะคะ เนื่องจากมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะนะคะเพื่อนๆ กระเจี๊ยบแดงนะคะ กระเจี๊ยบก็มีกระเจี๊ยบขาวกระเจี๊ยบแดงเนาะ กระเจี๊ยบแดงนี่ใช้ต้มนะคะ ต้มแล้วก็ทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สีของเขาก็จะแดงๆนะคะ กินอร่อยดีนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนี่กินสดนะคะ กินสดก็ได้กินผัดกินลวกก็อร่อยนะคะ กระเจี๊ยบขาวนะคะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบแดงมาถึงการขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ การขยายพันธุ์ก็จะใช้เมล็ดนะคะ ตกที่ไหนก็เกิดที่นั่นนะคะ นี่ก็ตกอยู่ที่ข้างๆนะคะ เขามีต้นอยู่แถวนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วหนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้นสองต้นเราไม่ได้ดูใกล้ๆเนาะ นี่อยู่ตรงนี้เขาไม่ตัดตัดออกนะคะ เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ ด้านนอกถนนข้างๆถนนนะคะ อันนี้ตัดหญ้าแล้วก็ไม่ตัดออกเพื่อนๆ แล้วก็จะมีคนมาเก็บนะคะเพื่อนๆ ขยายพันธุ์ก็จะใช้เมล็ดนะคะ การดื่มน้ำกระเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆดื่มน้ำกระเจี๊ยบหลังมื้ออาหารนะคะ หลังมื้ออาหารเพื่อลดการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ช่วงกลางวันหรือบ่ายนะคะ เพื่อกระตุ้นการ ขับปัสสาวะนะคะ ปัสสาวะช่วยย่อยอาหาร ควรหลีกเลี่ยงการดื่มก่อนนอนนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะ ลุกขึ้นมาปัสสาวะนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มก่อนนอนเนื่องจากฤทธิ์ขับปัสสาวะอาจทำให้นอนหลับไม่สนิทนะคะ เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดื่มน้ำกระเจี๊ยบนะคะ เป็นช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงบ่ายๆนะคะ น้ำกระเจี๊ยบอร่อยนะคะเพื่อนๆนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ กระเจี๊ยบแดงนะคะ หรือกระเจี๊ยบเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมมาด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ